ตั้งแต่พี่เรียนจบมาเนี่ยพี่เป็นคนที่ชอบศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่พี่ไม่รู้ อะไรที่พี่ไม่รู้พี่ต้องรู้ให้ได้ พี่เป็นนักการศึกษานักสตัดดี้ ใช่ว่าเรียนจบแล้วจะพ้นสภาพการเป็นนักศึกษา พี่เป็นนักศึกษาตลอดชีวิตจำคำนี้ไว้ เพราะนอกรั้วการศึกษา มันมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะแยะถ้าเองคิดว่าเองเก่ง เองเป็นน้ำเต็มแก้ว เองก็จะเก่งได้เท่านั้นเองไม่มีทางเก่งขึ้นได้ เองก็จะทำมาหากินได้เท่านั้น พี่บอกได้เลยว่า เองไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด ถ้าเองคิดว่าเองเป็นน้ำเต็มแก้วอยู่ตลอดเวลา อีโก้สูงอยู่ทุกเมื่อไป คนที่เก่งที่สุด เขาเป็นน้ำครึ่งแก้วอยู่เสมอ และพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา เองต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าคนเราเก่งและพัฒนาได้ทุกอย่างมันอยู่ที่ความเชื่อมั่นในตัวเอง และการเคารพตัวเองอย่างสูงที่สุด เองถึงจะเก่ง เองถึงจะทำได้